Hey, what up, say?
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปพบกับ The Office Thonglor Space Indoor และ Outdoor ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ Enjoy Your Life เป็น Space ที่สามารถใช้ชีวิตได้ที่นี่ตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยนะครับ โดย The Office Thonglor เนี่ยจะตั้งอยู่ที่ทองหล่อซอย 10 ใกล้ๆกับ Donkey Mall ครับ โดยที่นี่เนี่ยจะเปิดให้คุณเข้ามานั่งทำงาน และก็พักผ่อนสบายๆ ในสไตล์รีสอร์ทสุด cozy และมีร้านกาแฟและก็ร้านอาหารรองรับให้ทุกคนสามารถ enjoy แล้วก็ทำงานได้ตามความชอบเลยนะครับ โดยขณะที่ตอนเย็นเนี่ยที่นี่ก็จะเปลี่ยน mood กลายเป็นแหล่ง hang out ที่สนุกสุดเหวี่ยงเลยนะครับ และที่สำคัญที่นี่ยังใช้ระบบเสียงจาก Void Acoustics ด้วยนะครับ โดยรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมบอล Aura Visual System นะครับ วันนี้ก็พามาชมอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ในซอยทองหล่อซอย 10 แห่งนี้นะครับ ซึ่งจะมีโซนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 โซนนะครับ เรามาดูโซนแรกนะครับ โซนแรกจะเป็นชื่อโซน Truth or Dare ซึ่งลำโพงที่เราลงไว้ก็จะเป็นรุ่น Air 8 สีแดงจำนวน 4 ตัวนะครับ แล้วมี Subwoofer 212 นะครับจำนวน 2 ตัววาง stack กันอยู่ตรงกลางนะครับผม ส่วนโซนถัดไปนะครับจะเป็นชื่อโซน Common นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Air 8 เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นสีขาวจำนวน 4 ตัวนะครับก็ Subwoofer Vinyl 212 นะครับจำนวน 2 ตัวนะครับผม ถัดมาจะเป็นโซนร้านกาแฟนะครับ ชื่อร้านคอมนะครับ จะเป็นรุ่นไซโคน4นะครับจำนวน 4 ตัวนะครับ สีขาวอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นโซน terrace ด้านนอกนะครับ ก็จะใช้เป็นรุ่นไซโคนนะครับ กันน้ำแล้วก็ sub Cyclone Bass mid high จะเป็นไซโคน4จำนวน 8 ตัวนะครับผมเอาอยู่แน่นอนสำหรับ space กว้างๆ และ outdoor ตรงนี้นะครับผมโซนถัดมานะครับก็จะเป็นทางเข้า toilet หรือว่าห้องน้ำนะครับ ก็จะมีไซรัส 6.1 นะครับ ติดอยู่ด้านนอกจำนวน 2 ตัวนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นห้องชายหญิง System Backbone นะครับ แน่นอนว่าพื้นที่กว้างๆเนี้ยเราจะใช้เป็นอนาล็อกอย่างเดียว คิดว่าอนาคตมันน่าจะมีปัญหาแน่นอนก็ เราเลือกใช้เป็นระบบดันเต้นะครับ ทั้งระบบเลย system แรกนะครับจะเป็น SM16 เราใช้จำนวน 1 ตัวนะครับ และใช้การ์ดดันเต้เป็นตัวกระจายสัญญาณผ่านระบบดันเต้นะครับ ภาคกำลังขยายนะครับ ก็เลือกใช้เป็น Void Acoustics แน่นอนว่าระบบที่เราลงเอาไว้นะครับ ครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดแน่นอน และที่สำคัญนะครับการ control ก็ control ด้วย Touch Screen Control CC7 นะครับจำนวน 1 ตัวนะครับ นอกจากที่จะเป็น CC7 นะครับ เรายังมีเป็นระบบทั้งที่เป็น Android แล้วก็ iOS นะครับ สามารถ control แต่ละโซนได้ง่ายดายมากๆนะครับผม
Bars just like it's always sunny. Ugh. Thought she said.